พัดลมเสียเป็นอะไรที่หลายคนต้องเจอนะครับ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนเนี่ยเป็นอะไรที่ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาซ่อมพัดลมนะครับ อาการก็จะไม่หมุนนะครับ ใบพัดมันจะหมุนฝืดก็ตามภาพเลยนะครับ อาการนี้ก็ซ่อมไม่ยากนะครับ สามารถซ่อมได้ด้วยตัวเองนะครับ ด้วยงบเพียงศูนย์บาทนะครับ ไม่ต้องลงทุนเลย ก็ตามตามคลิปวิดีโอเลยนะครับ ก็แกะอุปกรณ์ชิ้นส่วนภายนอกออกหมด เลยนะครับ ให้เห็นมอเตอร์ด้านในเลยนะครับ ทั้งใบพัดทั้งฝาครอบมอเตอร์ก็แกะออกหมดเลยนะครับ เมื่อแกะออกมาด้านในนะครับ ก็จะสังเกตตรงแกนมอเตอร์นะครับจะมีฝุ่นนะครับ เห็นไหมดำๆอยู่นะครับ ตรงแกนมอเตอร์นะครับ มันจะเป็นมีบูชอยู่นะครับ ก็เรามาแก้ปัญหาง่ายๆนะครับ ก็ทำตามผมเลยนะครับอ่ะแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมจะลองแกะที่ด้านหลังดูนะครับ ว่ามันจะมีฝุ่นหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีบูชทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ยังใสสะอาดนะครับ ไม่มีฝุ่น อ่ะก็มาที่ด้านหน้านะครับ ก็ ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับ ใช้แปรงแปรงนะครับ อันนี้มันติดแข็งมากเลยนะครับ ผมใช้แปรงแปรงก็ไม่ออกนะครับ อ่ะซึ่งผมก็จะใช้น้ำมันอเนกประสงค์นะครับ ในการฉีดเข้าไป แต่ว่าฉีดนิดเดียวนะครับ อย่าฉีดเยอะ เดี๋ยวมันจะกระเด็นนะครับ ไปโดนขดลวดนะครับ ซึ่งมันอาจจะทำอันตรายขดลวดได้นะครับ ก็ฉีดด้านหลังไปนิดนึงนะครับ เพื่อให้มันหล่อลื่นนะครับ ช่วยมันหล่อลื่น ก็สังเกตนะครับ น้ำมันที่ฉีดไหลๆหยดลงมานะครับ จะเป็นสีดำเลยนะครับ ซึ่งจะนำคราบสกปรกและคราบฝุ่นละอองออกมานะครับอ่า วิธีนี้นะครับก็คือการใช้สว่านนะครับมาจับ เจ้าตัวแกนมอเตอร์นะครับ ตัวสว่านนะครับ ผมจะใช้ความเร็วเบอร์สองนะครับในการหมุนเจ้าตัวแกนพัดลมนะครับ ก็กดแช่ไปเลยนะครับ หมุนซ้ายสักสิบวิแล้วก็ขวาสักสิบวิสลับกันนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาในระหว่างนี้ก็สามารถใช้น้ำมันอเนกประสงค์ฉีดเข้าไปได้นะครับ ก็ช่วยในการ กระจัดคราบสกปรกออกมานะครับ ก็เราทำอย่างนี้ไป สักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ วินาทีนะครับ บางทีก็แค่ ยี่สิบ วินาทีก็โอเคแล้วนะครับ ถ้าว่ามันไม่ฝืดมาก แต่ว่าตัวนี้มันฝืดมากเลยนะครับ หมุนแทบไม่ค่อยเดินเลยนะครับ ผมก็จะกดแช่ไปอย่างนี้นะครับ สักพักหนึ่งสักประมาณ สามสิบ วินาทีนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าเช็ดทำความสะอาดนะครับอลองหมุนดูนะครับ ตอนนี้หมุนลื่นเลยนะครับ จากก่อนนี้ที่หมุนแทบไม่เดิน ก็ทำการประกอบชิ้นส่วนเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวิธีนี้นะครับก็เป็นวิธีที่ง่ายนะครับ ทุกคนสามารถทำตามได้นะครับ แต่ก็ไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดนะครับสำหรับวิธีที่ดีที่สุดก็คือการแกะตัวมอเตอร์ออกนะครับ แกะเอาแกนมอเตอร์ออกมาเช็ดทำความสะอาดนะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับขัดกระดาษทรายนะครับ แล้วก็ ใช้ผ้านะครับขัดตรงบูชตรงแกนมอเตอร์นะครับ เพื่อขจัดคราบสกปรกออกนะครับ และก็ทำการหยอดน้ำมันตรงบริเวณรอบๆบูชนะครับ แต่วิธีนั้นนะครับก็จะเป็นวิธีที่อันตรายนะครับ อาจจะทำให้ขดลวดเกิดความเสียหายได้นะครับ ถ้าเราไม่ระมัดระวังนะครับ แล้วก็พัดลมเราก็จะเสียไปเลยนะครับ จากที่คิดว่าซ่อมให้มันกลับมาใช้งานใหม่ได้นะครับ ก็กลับต้องซื้อใหม่เลยนะครับ ก็จะเพิ่มเงินไปอีกนะครับ เพิ่มภาระไปอีก สำหรับพัดลมตัวนี้ก็ใช้ได้ปกติแล้วครับ แรงเหมือนใหม่เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กับ KoYutdiy ด้วยนะครับ ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ